안녕하세요 สวัสดีค่ะ ออกมาซื้อกาแฟนะคะ ให้โอป้านะคะ ป้าสั่ง ไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกให้ซื้อกาแฟให้ เมื่อวานขี้เกียจก็เลย ขี้เกียจแวะไปนะ เพราะมันคนละทางกับ มา วันนี้ก็เลย แวะมาซื้อให้ ไม่ใช่อะไรหรอกอยากกินโกโก้ด้วยแหละ 안녕 คนเยอะนะคะ ก็เลยไม่กล้าถ่ายในร้าน แล้ว <laughs> ที่น่าตกใจวันนี้คือ ปกติ สั่ง2แก้ว ทางร้านก็จะใส่ถุงให้ใช่ไหม แล้ววันนี้ พนักงานก็ไม่ใส่ถุงให้ก็คิดคำพูดไม่ออกเนาะก็เลยกดแปล ให้พนักงานอ่ะ เขาใส่ถุงให้เพราะว่าเราถือแก้วมาไม่ได้เรามีทั้งมือถือแล้วทั้งกล้องนะคะเราก็เลย พิมพ์ไปให้แอปแปลให้บอกรบกวน ใส่ถุงให้หน่อยได้ไหมคะเขาก็เลยใส่ถุงให้ ก็เลยได้อย่างนี้นะ ชีวิต แล้ว <laughs> เรื่องตลกก็คือ ตอนสั่งน้ำเนาะ มาให้รูดการ์ดเราก็รูดการ์ดเสร็จ ปุ๊บ โอปป้าก็ส่งข้อความมา ปุ๊บ ปกติอะ แกไม่ค่อยดูมือถือช่วงนี้ไง แต่เราไว้ช่วงที่มาซื้อน้ำแก ดูมือถือวันนี้คือแปลกอะแล้วแกก็ส่งข้อความมาประมาณว่า ติ้ง แบบทำได้ดีมากแต่ว่า กลับห้องดีๆนะแบบ มองมากแบบ เหนื่อย โอเคค่ะคลิปนี้ แค่ออกมาซื้อน้ำให้โอป้าไม่ใช่หรอกของตัวเองนั่นแหละ อันยองนะคะทุกคน